Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. You don't need to fall to the call, cause they said so. Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. Come on over if you wanna have a good time. Show me what's inside.
สวัสดีค่ะ เซลล์ก็ที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ วันนี้อยู่กับรถของก็กันอีกแล้วสำหรับ YARIS Cross Premium Luxury สีขาวมุกล้วนนะคะ ในราคา เก้าแสนหกพัน บาทนะคะ ก่อนหน้านี้เคยรีวิวสเปคทั้งหมดให้ลูกค้าได้ชมกันไปแล้ว รวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งของแท้โตโยต้าที่เป็นแบบสไตล์เรียบหรู วันนี้นะคะ ขอเปลี่ยนลุคเป็นสาวสปอร์ตกันบ้างนะคะ ด้วยการติดชุดสเกิร์ตรอบคันของ FORRESTA ให้ลูกค้าได้ชมกันผสมผสานกันกับของแท้โตโยต้าเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนภายในให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวหน้าตาจะเป็นยังไงบึกบึนขึ้นขนาดไหนจะพาไปชม รวมถึงผ่านการใช้งานมาแล้ว เจ็ดแปด เดือนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาถ่ายทอดให้ฟังกันนะคะ เริ่มต้นที่ฝากระโปรงนะคะ ยังเป็นโลโก้ตัวอักษร YARIS Cross นะคะ ที่ก็เคยติดอยู่แล้ว ตัวนี้ให้ความหรูหราแล้วก็โดดเด่นเหมือนเดิม มีสีโครเมียมแล้วก็สีดำให้ลูกค้านะคะ แต่ก็เลือกเป็นสีโครเมียมค่ะ ตัวท็อปไฟหน้าเนี่ยได้มาดีไซน์โฉบเฉี่ยวแล้วก็หรูหราด้วยไฟแบบ Full แอล อี ดี อยู่แล้วนะคะ นี่แล้วก็จะมีเส้นสายโครเมียมให้ด้วยสำหรับตัวท็อปสุดค่ะ ได้ไฟตัดหมอกพร้อมคิ้วไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์หน้ามาจากโรงงาน ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเป็นคิ้วไฟตัดหมอกที่เป็นโครเมียมนะคะ ก็จะดูหรูหราขึ้นค่ะ บึกบึนขึ้นด้วยชิ้นนี้เลย ชุดสเกิร์ตของ FORRESTA สีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมด้วยชิ้นงานสีดำดีไซน์สปอร์ตแล้วก็โดดเด่นด้วยเส้นสายสีแดงนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะได้ล้อขอบ สิบแปด ปัดเงาลาย two-tone มาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าขายดีมากเพราะอะไรเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ที่ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ในส่วนตัวก็เองนะต้องบอกเลยว่าก็ขับได้อยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ประมาณนี้ไม่เคยต่ำกว่า ยี่สิบสาม นะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็ลองที่เคยผ่านการใช้งานบางท่านอาจจะขับไม่ถึง หรือบางท่านอาจจะได้ดีกว่าก็ด้วยต้องบอกเลยว่ามันก็อาจจะขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งาน สภาพการขับขี่ของแต่ละบุคคลนะคะ แต่สำหรับตัวก็เองก็ถือได้ว่าก็วิ่งหาลูกค้านะคะ ก็วิ่งขับไปมาที่ทำงานเนี่ยลดค่าใช้จ่ายประหยัดน้ำมันให้ก็เยอะมากๆเลยนะคะ ล้อนะคะทั้งหน้าและหลังจะเป็นระบบดิสเบรกทั้งคู่ ฉะนั้นลูกค้าท่านไหนที่ถามว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้างนะคะโยนไหมนะคะอืดไหมอะไรยังไงไหมต้องบอกเลยว่าอัตราการเร่งเนี่ยดีระดับหนึ่งทีเดียว แต่ถ้าถามว่าเรื่องความนุ่มอาจจะสู้ของตัว Corolla Cross ไม่ได้ถึงระดับนั้น แต่ก็นุ่มระดับหนึ่งทีเดียว ถือว่าสำหรับการใช้งานของก้อเนี่ยก็พึงพอใจมากเลยนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวที่หูกระจก คันนี้ตัวท็อปสุดได้กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศามาแล้วด้วยนะคะ ฉะนั้นเวลาก็ใช้งานไม่ว่าจะ ขับชิดกำแพง ถอยหลังเข้าซองนะคะ อะไรก็ตามแต่ก็สามารถมองเห็นทัศนวิสัยในการขับขี่ได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นเนี่ยก็ก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นว่ามันจะไม่เกิดการชน ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลย รวมถึงมีระบบ บี เอส เอ็ม ที่กระจกมองข้างนะคะ เวลาเราขับอยู่มีมอเตอร์ไซค์หรือมีรถที่วิ่งตัดผ่านที่เรามองไม่เห็น มันจะมีสัญญาณช่วยเตือนให้นะคะ เพิ่มความปลอดภัยได้อีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ใช้งานได้จริงๆนะกันสาดของแท้โตโยต้า เคยรีวิวให้ชมแล้วนะคะ ฟิล์มเซรามิกไฮคูล ราวหลังคามีมาแล้วแต่เดิมค่ะ กาบข้างมีอยู่มาแล้ว แต่ที่ลูกค้าเห็นชิ้นงานนะคะ มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เพราะว่าในส่วนของนี้จะเป็นสเกิร์ตของ Foresta เหมือนเข้าเซตกันสีเดียวกันกับตัวกาบข้างที่มาจากโรงงานเลยนะคะ แต่ชิ้นงานจะมีการตัดด้วยสีเงินเมทัลลิก เพื่อให้ชิ้นงานดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ และเหมือนที่บอกภายในนะคะก็เปลี่ยนเป็นพรม หก ดี สีแดงสดชิ้นนี้เลย สีแดงแน่นอนว่าให้ความสปอร์ตมาอยู่แล้วนะคะ แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยเคยรีวิวแบบไม่มีไวนิลก็ใช้ผ้ายางตัวเดิม รอบนี้เปลี่ยนสีพรมสำหรับลูกค้าที่ชอบความสปอร์ตแล้วก็ความโดดเด่นชอบสีสดๆ ก็ให้ดูสีนี้เป็นแบบอย่างนะคะ แล้วก็ให้ดูว่าการปูพรมไวนิลเข้าไปเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง มันก็จะเข้าเซตกันแบบนี้ แต่ว่าไวนิลเนี่ยลูกค้าจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกค่ะ เดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวก็จะพาไปชมฝั่งด้านคนขับกันอีกรอบหนึ่งจะได้เห็นชัดๆนะคะ นี่ อันนี้ฝั่ง ผู้โดยสารเห็นไหมคะฝั่งผู้โดยสารมีแอร์หลังด้วย เวลาญาติพี่น้องขึ้นทางด้านหลังต้องบอกเลยว่าเหมือนมีแอร์ส่วนตัวเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะร้อนนะคะแล้วก็มีช่องเสียบไฟ Type C เนี่ย เพิ่มความสะดวกสบายเอามากๆเลย น้ำมันนะคะน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ นะคะ สเกิร์ตชิ้นหลังสปอร์ตบึกบึนนะคะด้วยชิ้นงานที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมด้วยชิ้นงานสีดำมีการเล่นสีด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีเทาเมทัลลิกสีเงินเมทัลลิกแล้วก็ตัดด้วยเส้นสายสีแดงสัญลักษณ์ตัวอักษร Foresta และมีท่อคู่ทั้งสองฝั่งเลยเป็นท่อหลอกนะคะแต่ติดเข้ามาเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าระบบเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานเนี่ยจะใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่าเพราะว่าชิ้นงานของ Foresta เขามีการออกแบบมาเพื่อให้รองรับตัวเซ็นเซอร์ได้ตามปกติเลยค่ะ ตัวนี้โดดเด่นมากๆเลย จะเป็นสปอยเลอร์เซตเดียวกันกับของตัวชิ้นงานของ Foresta นะคะในชุดเขาจะมีตัวสปอยเลอร์มาให้ด้วยตัวนี้จะเป็นสีดำเงา ชิ้นงานของเขาจะเป็นชิ้นใหญ่ดีไซน์สปอร์ตนะคะแล้วการที่ว่าเป็นสีดำเงามันทำให้สปอยเลอร์ชิ้นนี้ดูโดดเด่นนอกเหนือจากความสปอร์ตแล้วยังให้ความหรูไปในตัวด้วยค่ะไฟเบรกของดวงที่สามมีมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็คันนี้นะคะมีระบบ kick sensor ด้วยนะคะก็จะบอกให้เลยบางทีก็เป็นคนที่ชอบไปห้างด้วยเวลาถือของเยอะๆนะคะเราสามารถเตะเปิดแบบนี้ได้เลยให้ดูพรมชัดๆนะคะ นี่เวลาปูเราจะปูให้แบบเต็มคันแบบนี้ นะคะ ตัวนี้กันสัมภาระสัดส่วนนะคะ ลูกค้าจะเอาออกก็ได้หรือว่าลูกค้าจะกันเอาไว้แบบกันสัดส่วนให้มันดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นก็ได้ค่ะสครับเพลท ด้านท้าย นี่เคยรีวิวให้ชมรอบที่แล้ว แล้วเหมือนกันถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ความสปอร์ตแบบนี้ก็จะมีสแตนเลสกันรอยท้ายที่เป็นแบบสปอร์ตให้ด้วยนะคะมันจะเป็นลวดลายสีดำเพิ่มเข้ามาให้ค่ะนะคะเวลาปิดก็ง่ายมากๆเลย นะคะ ที่จริงเราจะกดจากรีโมทก็ได้นะคะเราจะกดจากที่ประตูท้ายก็ได้ ระบบความปลอดภัยมีมาให้แบบจัดเต็มอยู่แล้วสำหรับตัวท็อปนะคะ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรก บี เอ เสริมแรงเบรกหรือแม้จะเป็นกระทั่งระบบ Safety Sense นะคะเตือนก่อนการชนเตือนก่อนออกนอกเลนควบคุมให้อยู่ในเลนหรือแม้จะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะมีมาให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งด้านคนขับแบบชัดๆเลย เป็น push start ทุกรุ่นนะคะ เห็นไหมคะ มาตรวัดมองเห็นชัดเจนเลยนะคะ หน้าจอสัมผัสเนี่ยขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ลูกค้าเห็นไหม เวลาก็ใช้งานเนี่ยก็จะมองเห็นชัดมากๆเลย กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาก็ก็มองผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลาถอยหลังถอยอะไร ดูผ่านหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้มีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สาย ฉะนั้นเวลาก็ขับรถไปก็ไม่ต้องพกสายอะไรให้มันวุ่นวายเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลยนะคะ มี charger wireless นะคะ ก็ไม่ต้องพกสายเหมือนกันนะคะ ขึ้นรถมาสามารถชาร์จโทรศัพท์ในรถได้เลย สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ มี เบรกออโต้มีระบบมีเบรกมือไฟฟ้านะคะ มีมี auto brake hold เข้ามาให้ด้วย เวลาขับรถไปอ่ะลูกค้าเวลารถติดๆใช่ไหม ผู้หญิงอย่างเรานะคะ ไม่ต้องใช้เท้าเหยียบให้มันวุ่นวายนะคะ กดระบบออโต้เบรกมือไฟฟ้านะคะ มันก็จะจอดให้เราโดยอัตโนมัติ แต่ว่าเวลาเราเหยียบคันเร่ง รถมันก็จะเคลื่อนตัวโดยอัตโนมัติให้เลยนะคะ เบาะเบาะนั่งฝั่งคนขับก็จะปรับไฟฟ้านะคะ นี่เกียร์ออโต้อยู่แล้วนะคะสำหรับตัว YARIS Cross แล้วก็กระจกตัดแสง ตัวนี้ติดแบบกระจกตัดแสงอัตโนมัติเข้ามาให้ พิเศษเลยสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับก้อนนะคะ และที่สำคัญลูกค้าเห็นไหมคะ ตัวท็อปสุดจะได้เป็นหลังคา panoramic ช่วงนี้ฝนตกบ่อย จะบอกเลยว่าเวลาก็ขับรถมาทำงานฝนตกๆนะคะ ก็จะเปิดหลังคาไว้แบบนี้เลย มันก็จะช่วยทำแบบสร้างบรรยากาศในการขับขี่ ให้ดูเย็นสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อให้เราไม่โดนน้ำฝนแต่เราจะรู้สึกแบบโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีแดดจัดมากๆนะคะ ก็ปิดม่านกันแดดเอาไว้ได้เลยค่ะ นี่ ให้ดูชุดแต่งแล้วก็อยากให้รีวิวการใช้งานไปด้วยเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกคนได้ทราบจริงๆว่าของตัว YARIS Cross เนี่ยมันคุ้มค่าต่อการใช้งาน แล้วก็สำหรับตัวก็เองเนี่ยใช้งานแล้วถูกใจเอามากๆเลยนะคะ ไม่ผิดหวังที่เลือกรถคันนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยรถเนี่ยได้ออปชั่นจัดเต็มในรถคันนี้มาแล้ว อยากให้ลูกค้าได้อุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้ไปด้วยเลยทีเดียว ก็เลยจัดโปรพิเศษให้ค่ะ กรณีลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งชำระ สี่สิบแปด งวดนะคะ เลือกรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษเพียง หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนอยากใช้เงินออกรถน้อยๆ แต่อยากได้อุปกรณ์จัดเต็มแบบคันนี้ไปด้วยเลยนะคะ สามารถเลือกออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท ก็จัดเต็มแบบนี้ไปทั้งคันได้เลยค่ะ อยากได้เงื่อนไขแบบไหนก็ทักหาเซลล์ก็ได้เลย กดติดตามกดไลค์กดแชร์เอาไว้นะคะ มีชุดแต่งสวยๆเพิ่มเติมเข้ามาหรือมีข่าวสารอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตผ่านช่องทางนี้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Come on over if you wanna have a good time. No more playing round, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you.